Hold up.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะไปฝึกประสบการณ์กันนะคะ ทุกคน วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นแต่เช้าไหมคะ
วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าค่ะ ตื่นก่อนนาฬิกาปลุกเลย
ค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้
นอนไม่หลับ
ตื่นแต่ตัวจ้าส่วนวิญญาณอยู่ที่ห้องจ้า
น้อยเหรอ ประธานรุ่นเรามาแล้วนะคะทุกคน
เห็นไหมหล่อมากเลยนะเนี่ย
ท่านนี้คืออาจารย์ของเรานะคะทุกคน
เออจ้าดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาร์คเป็นยังไงคะมาร์ค
ก็ช้านิดหน่อยอะครับ
อุ้ยได้อะไรมาบ้างคะวันนี้
เมนูนำเสนอของเพื่อนๆวันนี้นะครับ
กล้วยค่ะ
ฝากก็ซื้อกล้วยนะครับ ฝากก็ซื้อกล้วยทุกคนเลยนะครับ
ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศนะคะแต่ว่าทุกคนในนี้นะคะ
โอนได้ไหม
ได้คนละโรงเรียนนะคะ ได้โรงเรียนอะไรคะ
ได้หนองคายวิทยาคารค่ะ
ได้โรงเรียนไหนคะ
เทศบาล1จ้า
เทศบาลหนึ่งได้โรงเรียนอะไรคะ
เทศบาล3
เทศบาลสามได้โรงเรียนอะไรคะ
เทศบาล3
ไปส่งอยู่หลังนะครับ
นี่นะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะประพิชยาค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อแบมค่ะ
ก็ได้นะ
ตอนนี้รอรถใช่ไหมคะคุณมาร์ค
ใช่แล้วครับ
เราไม่นานแค่
เราจะ ก็ไม่ได้บูลลี่นะครับแต่ถ้าสามก็ <laughs>
15 นาที เรารอ15 นาทีค่ะแล้วตอนนี้รถเราก็มาแล้วนะคะ
แล้วมากี่โมงคะ
นัดไว้7 โมงแต่ตอนนี้7:15แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เย้
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกเช้านี้
นี่นะคะ เราสองคนก็อยู่โรงเรียนใกล้กันนะคะพรุ่งนี้เราจะเง้น ไปนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ ไปกับรถมอก่อนนะคะพรุ่งนี้เราจะเง้นนะคะ
ใช่
นี่ก็เป็นบรรยากาศ กำลังเดินทางนะคะทุกคน
ตอนนี้ก็ส่งโรงเรียนปทุมเทพลงไปก่อนนะคะ ต่อไปก็ส่งโรงเรียนเรานะคะ อนุบาลหนองคาย แล้วก็หนองคายวิทยาคารนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนไหนคะ
โรงเรียนอนุบาลหนองคายค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้พี่ๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีค่ะ อาจจะง่วงนิดหน่อยแต่ว่าสดใสดีมากค่ะ อาจารย์ทวงว่าพี่ป่วยพี่ไม่ได้ป่วยนะคะ
但是他说不要来侮辱我的美ค่ะ
ก็สรุปแล้วก็เราก็เยอะ
เด็กน่ารักมาก
ไม่ได้อะไรเลย วันนี้พี่ๆปี3มีการสังเกตอะไรบ้างคะ หรือว่ามีสอนอะไรบ้างคะ
ค่ะก็จะไปสังเกตการสอนนะคะกับครูพี่เลี้ยงค่ะ แต่ว่ายังไม่รู้นะคะว่าได้เป็นระดับไหน ติดตามกันต่อไปนะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ที่สุดในโลกไปค่ะไปเข้าแถวกัน
ก็เป็นบรรยากาศช่วงเข้าแถวนะคะ ต่อไปเราไปดูบรรยากาศในชั้นเรียนเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสอนมากเมื่อกี้
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนคือเราได้ป.5 นะคะ อันนี้คือขนาดป.5 นะคะ หัวยุ่งมาก เหนื่อยมาก
ยาอมต้องเข้าค่ะ
เด็กเด็ก โอ้โห สุดยอดค่ะ
บรรยากาศคาบเช้านะคะทุกคนวิชาโฮมรูมค่ะ
คาบเช้าเสร็จไปนะคะ ทุกคน คาบเช้าเสร็จไปเป็นยังไงบ้างคะ
สอนสามคาบรวดฮะ
คาบเช้านะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ ก็เหนื่อยนะคะ ทุกคน เหนื่อยมากปไหนคะ
ป.6 ครับ
ป
คนเดียวครับ
คนเดียวค่ะ เทพขนาดไหนคะ ก็แบบเหนื่อยมากค่ะ ทุกคนเด็กเด็กน้อย แต่ก็น่ารักนะคะ เด็กๆน่ารัก แต่ต้องใช้พลังงานเยอะมากค่ะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มากินโตเกียวนะคะ เจอกันคาบบ่ายนะคะทุกคน ไว้เจอกันค่ะ เราก็มากินข้าวกับเพื่อนๆนะคะ
แซ่บอยู่ดี
กินอะไรคะครูก้อง
อ๋อกินโตเกียวฮะ อร่อยมาก
เดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะขึ้นเรียนแล้วนะคะ อันนี้ก็หมูปิ้งนะคะ ขึ้นเรียน ขึ้นสอนค่ะ ทุกคน
จะไปเรียนแล้วสิ
ทุกคนจะขึ้นไปเรียนนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคาบบ่ายเสร็จไป
ปวดคอเจ็บคอค่ะ
เหนื่อยมากค่ะทุกคนเจ็บคอมากค่ะ แต่ว่าต้องสู้ค่ะทุกคน เราต้องสู้ค่ะทุกคน <laughs> บ๊ายบายค่ะ พี่ๆปี2เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
เจ็บเท้ามากเลยค่ะ
รองเท้ากัด
รองเท้ากัดค่ะ
เจ็บเท้า แดงค่ะ ขออนุญาตนะคะ แดงหมดแล้ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศ ขายของ หลังเลิกเรียนนะคะทุกคน ครับ
เด็กๆก็น่ารักนะคะทุกคน มีทักทายด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ